ด้านหลังถุงสีขาวเนี่ยหรือห่อสีขาวคืออะไรครับ
คือกองกระดูกของผู้ป่วยเอดส์ที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งหมดนะครับ
โอ้โห มองจากในห่อนี้ก็ว่าเยอะแล้วถ้าให้พี่เฉลิมพล ประมาณแล้วกันประมาณกี่ศพครับข้างหลังนี้
เป็นระดับหลักหมื่นแล้ว
หลักหมื่นศพโอ้โห
ก็เฉียดตัวเลขแสนแล้วฮะมีคนไปถามหลวงพ่อบอกว่าทำไมกระดูกเหล่านี้ ญาติไม่รับกลับไปอันนี้ความจริงนะญาติบางคนก็บอกว่าหลังจากที่ผู้ป่วยตายก็ฝากกระดูกไว้ที่วัดเลยญาติบางคนเข้าใจว่ากระดูกเหล่านี้ก็เป็นเอดส์ด้วยแต่จริงๆกระดูกไม่เป็นเอดส์แล้ว
ครับ อื
พอเข้าเตาเผาอุณหภูมิ1,000
ม
กว่าองศาก็หมดแล้วแต่หลายคนก็ยังมีเจตคติที่ความเชื่อที่ไม่ถูกว่ากระดูกเหล่านี้ยังเป็นเอดส์อยู่ยิงไม่ได้เป็นเอดส์แล้วนะครับทุกวันสงกรานต์ทุกวันเกิดหลวงพ่อเราก็จะทำบุญใหญ่ให้กับที่นี้กับกระดูกผู้ป่วยทุกคน
อืม ครับ ครับ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา
อืม
ทุกคนทุกปี
มีร่างของเด็กด้วยน่าจะอายุไม่เยอะนะเท่าที่ผมเห็นโครงกระดูกนี้
ครับ
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่เฉลิมพล
เป็นเด็กที่ ยังไม่เข้าโรงเรียนอนุบาลด้วยเด็กเหล่านี้ก็รับเชื้อ HIV เอดส์แต่ว่าด้วยร่างกายของเด็กที่ไม่แข็งแรงเนาะ
อืม
มีโรคป่วยเข้าไปแล้วก็ในที่สุดก็สู้ โรคเอดส์ไม่ได้ก็เสียชีวิตแต่ว่าเคสนี้เนี่ยพ่อกับแม่เขาเนี่ย เป็นผู้ติดเชื้อที่นี่เขามีความประสงค์ว่าขอให้ร่างของลูกคนนี้เป็นอนุสติสำหรับเด็กเล็กๆตอนหลังก็มาพ่อแม่ก็เสียชีวิตที่นี่เหมือนกัน
อืม
ตุ๋นเปื่อยทานง่ายสำหรับชาวไทยพุทธในโลกใบนี้ ต่อไปนี้เห็นพระเดินผ่านหลายคนบอกว่าไม่กล้ายกมือไหว้แล้วเพราะที่ผ่านมาเราคิดว่าเป็นพระมันยังกลายเป็นอย่างอื่นได้ วัดพระบาทน้ำพุ เริ่มจะเป็นวัดร้างแล้ว ต่อไปนี้คงจะเหลือแค่ซากศพที่รอพิสูจน์และรอเผา ไม่มีใครเดินทางไปทำบุญ พนักงานอาจจะตกงานได้อีกไม่นานซึ่งตอนนี้วัดพระบาทน้ำพุ ไม่ต่างกันเลยกับร้านอาหารใหญ่ ซึ่งเมื่อก่อนมีคนแห่เข้ามากินอาหารจนแน่นร้านต่อไปนี้ไม่เหลือแม้เงาลูกค้าเดิมๆร้านไม่มีรายได้แล้วเจ้าของร้านจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ้างพนักงาน จะถูกจ้างออกหรือบอกเลิกจ้างโดยไม่มีสาเหตุก็เป็นไปได้สูง โดยนอกจากชาวไทยใจบุญจะโมโหเรื่องเงินบริจาคแล้วนำเอาไปสร้างไม่ตรงวัตถุประสงค์ของคนที่ให้แล้วชาวไทยพุทธยังงงกับการกระทำของนายอลงกตคนนี้มาก นายอลงกต ไม่ได้จบนอกไม่ได้เรียนมหาลัยดังๆแต่นายอลงกตทนโกหกตัวเองมานานหลายสิบปี นายอลงกตยิ้มบานรับใบประกาศนียบัตรโน่นนี่นั่นคนดีๆที่ไหนเขาทำกัน คำนี้อาจารย์ออสจดลิขสิทธิ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผู้คนจำนวนมากชอบคำพูดของอาจารย์ออสที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องการศึกษาเรื่องคนตายที่ชื่ออลงกต ถ้าเลขบัตรประจำตัวประชาชนตรง13หลักนั่นก็แสดงว่าอลงกตเส้นใหญ่มาก เสี่ยอลงกตโกนหัวห่มเหลืองศีลห้าทำได้หรือเปล่าชาวพุทธฝากถามมา เราจะตอบแทนเสี่ยอลงกตให้ ศีลห้า นั่นเป็นศีลของโยม ศีลของพระ227ข้อรักษาศีลใครศีลมันนะโยม ชาวเน็ตถามต่อว่าเวลาไปรับใบประกาศนียบัตรศิษย์เก่าที่ตนไม่ได้เรียนรู้สึกอายไหม ตอบ สุภาษิตเขาบอกว่าด้านได้อายก็อดนะสิโยม อาตมาตกกระไดพลอยโจรไปแล้ว ล่าสุด ชาวไทยพุทธซื้อมงกุฎไว้ให้หลวงพ่อในดวงใจแล้ว19มงกุฎ ซึ่งชาวไทยพุทธตะลึงกับอภินิหารของหลวงพ่อมากๆเช่นการออกขอบริจาควันละ3 ครั้งหลังอาหาร ไม่ได้เรียนก็มีใบประกาศนียบัตรออกให้ ปวดขาก็กระทบถึงสมองจำอะไรไม่ได้ว่าตัวเองได้เรียนหรือไม่ได้เรียน แต่เงินเข้าบัญชีจำได้ทุกบาทหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ไปเรียกมันว่าหลวงพ่อทำไมชาวเน็ตเริ่มยั่ว นายอลงกตงานดีกว่าพวกที่จับสึกที่ไปสีกันกับสีกากอบโคตรเนียนโคตรหน้านิ่ง พูดจานิ่มนวลชวนเคลิ้ม แต่เหมือนจะมีหลายข้อหาจะยอมจำนนได้หรือยังจ๊ะ ยิ่งขุดยิ่งเจอฟังแล้วขนลุกทิดแย้มชิดซ้ายไปอลงกตเหนือกว่า โดยนอกจากเงินที่จะถูกโอนเข้าบัญชีแล้วเงินในกล่องบริจาคที่วางไว้ตามสถานที่ต่างๆเงินสดที่ใส่ขันทุกวันทุกวัน 30-40 ปีจนกลายเป็นเสี่ยพันล้านมันไม่แปลก ถ้าขอได้วันละ100,000 บาท เมื่อไหร่จะใส่ชุดขาวชาวเน็ตถามมา ไม่น่าจะนานเกินรอวันนี้24สิงหาคม2568ต้นเดือนกันยายังช้าน่าจะสรุปได้ว่าจะสึกได้หรือยัง ซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างพวกเราสึกไปนานแล้วเพราะพวกเราหน้าบาง แค่ไปรับใบประกาศนียบัตรที่เราไม่ได้เรียนก็น่าอับอายมากแล้วไหนจะเรื่องเงินบริจาคที่เขาให้มาเขาบอกว่าคุณเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ธุรกิจพันล้านอลงกตทำคนเดียวไม่ได้แน่นอน เรายังเชื่อว่าอลงกตไม่ทิ้งใครอยู่ข้างหลังแน่นอน ตอนนี้เราคิดว่าอลงกตกำลังเตรียมสวมมงกุฎให้เพื่อนๆอยู่30 ปีที่เคยศรัทธาบางคนบอกว่ามากกว่า30 ปี โยมอุปถากว่ายังไงจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ มาใหม่อย่าลืมกดติดตามลูกค้าเก่าอย่าลืมกดชอบกดแชร์
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปากัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชฌาตุสัพเพปูเรนตุสังฆปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สารแนนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา